คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่ควรขี่จักรยานรับชม
ครับก็สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ Casino Land แปดแปดวันนี้เราจะกลับมาเล่นเกม Fortune Ox กันนะครับ เป็นเกมที่ผมโปรดปรานมาก ผมก็ไม่รู้หรอกว่าวันนี้เราจะกำไรหรือขาดทุนนะฮะ แต่รับรองว่าพี่วัวทองไม่เคยทำให้เราผิดหวังอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ที่เด็ดแจ็คพอตสล็อต ก็จะกลับมาเล่นกับพี่วัวทอง เต็มกันนะครับ เราก็เริ่มกันที่แบบ bet สูงสุดเหมือนเช่นเคยที่ สองร้อยบาทเลยนะครับ มาดูกันว่า วันนี้เราจะเฮหรือแห้วกันดีกว่า มาครับ ครั้งแรกยังไง ยังไงฮะ ยังนิ่งอยู่ก็เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ แรกๆจะนิ่งมาแล้วฮะ ชุดหนึ่งครับ สองแถวบน รับไปห้าร้อยโอเคไปหมุนกันต่อเลยจ้ะ หมุนกันต่อเลยจ้ะสำหรับใครที่สนใจที่จะเล่น Casino Land แปดแปด พร้อมให้ท่านสมัครสมาชิกและเข้าไปเล่นด้วยการฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับใครสนใจก็เข้าไปเล่นกันได้เลย มาครับยังไงดี ยังไงดี โอ้โห เก็บวายไปแล้วครับ เก็บวายไปแล้วครับสามแถว โอ้ยขาดส้มอีกแถวนึงทำไมออกอย่างเงี้ยพี่วัววันนี้วันนี้เป็นอะไรเนี่ย โอ้โห นิ่งเลยไม่ออกเลยนะฮะ ไม่ออกเลยนะครับ คุณไหลไปเร็วมากวันนี้ มาสองแถวครับ เก็บไปฮะสี่ร้อยนะฮะ แต่ยังเล็กๆน้อยๆอยู่ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะฮะสองแถวบนอีกแล้ว ห้าร้อยมาอีกแล้ว โอ้โหแต่ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ เราลุ้นพี่วัวทองแตก ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ ยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ย ยังไงดี ยังไงดี จังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไงดี โอ้โห ไม่ออกเลยนะฮะ ไม่ออกนะ มา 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 โอ้โห ไม่ออกนะจ๊ะ อดนะครับสำหรับวัวทอง แต่ก็ไม่เป็นไร เรายังมีทุนให้เล่นกันอีกบานเบิกเลยนะครับ ระหว่างนี้มาฮะสองแถวครับหกร้อยบาทกับอ่างเปาสองแถว ยังไงดี ยังไงดี โอ้โห ไม่ออกกล่องเงินให้สักอันก็ไม่ได้ โอเคครับ พี่วัวอย่านิ่งสิ โอ้โห ดูเขาออก โอ้ หรือว่าวันนี้เราจะไม่มีดวงอะครับผม มันต้องมา ยังไง อือหือ ไม่ออกอีกแล้ว ทำให้ตื่นเต้น แล้วก็จากไปนะครับพี่วัวทอง โอ้โห ร้อยเดียวแต่ มา เราต้องเอาจนกว่าจะได้วัวทองแหละครับ ดูว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่นะฮะ ก็อยู่ที่ว่าท่านสมาชิกของเราจะเล่นกันยังไงนะฮะ มาสองร้อยฮะสำหรับผม ผมเทมาหน้าตักแล้วครับเพราะทุนอันนี้ผมคิดมามาฮะ มาฮะ ชุดใหญ่ครับ สองพันนะฮะ ได้อยู่นะฮะ สองแถวสำหรับกล่องเงิน มา เริ่มคืนมาแล้ว เริ่มคืนมาแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้เริ่มคืนมาแล้วนะฮะ อ่ะ ยังไงดี ยังไงดี โอ้โห มันนิ่งๆกว่าวันนี้ หรือว่าวันนี้จะไม่ใช่วันของเรานะครับมาดูกันว่าจะแตกหนักแตกเต็มหรือเปล่าวันนี้โอ้โหไม่ออกเลยฮะ ทุนไหลไปเรื่อยๆนะมันก็เป็นธรรมดานะฮะมา สี่ร้อยฮะยังได้อยู่นะก็ยังถือว่าได้นะครับ ก็ แล้วแต่วันแล้วแต่ดวงนะครับอยู่ที่ท่านจะตัดสินใจหยุดหรือเลิกหรือยังไงต่อละฮะแต่สำหรับเราแล้วเราถลำตัวเข้าไปขนาดนี้เราต้องเอาคืนให้ได้นะครับ ยังไงดีโอ้โหไหลไปเรื่อยๆไม่ออกเลยอ่ะ นิ่งเลยสำหรับวันนี้นิ่งเลยโอ้โหไม่ได้นะฮะ เราต้องเอาคืนนะมาทวงคืนกันว่ายังไงดี จังหวะนี้โอ้โหออกลงมาหน่อยก็ไม่ได้ตำลึงทองไม่นั้น ไม่นั้นจุกจุกไปเลยนะได้จุกจุกเลยนะคืนทุนเลยนะโอ้โหส้มฮะออกส้มสองแถวฮะสามร้อยเอง โอ้ยหรือว่าวันนี้จะเป็นวันอัดโชคของเรานะครับมันการเล่นมันไม่มีได้ตลอดไปนะครับมันอยู่ที่ดวงแล้วก็เทคนิคการเล่นของแต่ละคนนะครับแล้วก็การพิจารณาว่าจะเลิกหรือจะไปต่อกันในแต่ละรอบนะครับวันนี้สงสัยจะไม่ใช่ดวงของผมฮะทุนก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับมาดูกันว่าบัวทองจะแตกมั้งไหมมาฮะสองร้อยเองโอ้โหวันนี้สงสัยจะไม่มีดวงจริงๆเนี่ย เอายังไงดีมาฮะ ชุดใหญ่ครับ big win ถึงไม่ได้วัวทองแต่ได้ big win กลับคืนมาเท่าไหร่สามสี่ ห้า หกพันครับโอ้โหได้อยู่นะ ได้อยู่นะอย่างน้อยก็ให้เราขาดทุนน้อยที่สุดนะครับก็ถือว่ายังแตกอยู่นะวันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมขอลองกดอีกสักหน่อยเผื่อจะได้วัวทองนะถ้าไม่ได้ก็คือเลิกนะครับ ยังไงดียังไงดี ไม่ได้ไม่ออกเลยฮะไม่ออกแจ๋วๆเลยเอาไว้วันนี้พอแค่นี้ดีกว่าครับ